ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่โค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยนะครับเพื่อนๆครับ ไปรัฐบาลนะครับ มาดูกันครับว่าพี่น้อยสรุปได้ตัวไหนกันบ้างนะครับผมครับเอาชุดเด่นก่อนเลยนะครับวันนี้ชุดเด่น พี่น้อยสรุปให้นะครับขอชุดเด่นไว้สองชุดนะครับก็คือ ครับเด่นตัวแรกนะครับ ครับ หกแปดนะครับเพื่อนๆ ครับ ครับและชุดที่สองนะครับผมก็คือ ครับ หกสามนะครับ ครับแล้วก็มาตามที่ชุดรองกันนะครับชุดรองวันสำหรับงวดนี้นะครับให้กันไว้นะครับผมชุดรอง ชุดแรกก็คือนะครับ ครับสองแปดนะครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็ เจ็ดสามนะครับ ครับแล้วก็ เจ็ดแปด ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งแปดนะครับ ครับตามนี้นะครับ สำหรับคนที่แบบ พี่น้อยชอบมากนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เต็งหนึ่งนะครับเรามาดูกันที่สามตัวนะครับสามตัวงวดนี้ พี่น้อยให้นะครับเอาเริ่มที่ ตัวแรกเลยนะครับ ครับ ครับหนึ่ง หกแปดนะครับผม พี่น้อยจะยึดตัวเด่นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ศูนย์ หกแปดนะครับ แล้วก็ สี่ หกแปดครับ ครับ ก็จะเป็นหนึ่งหกสามนะครับผม ครับศูนย์หกสาม แล้วก็ สี่หกสามนะครับ ครับอันนี้พี่น้อยยึดตามตัวเด่นไว้นะครับหลักร้อยนะครับก็มีหนึ่งศูนย์สี่นะครับผม ครับตามนี้เลยนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยนะครับผม ครับถูกใจก็จัดนะครับผมขัดใจก็ผ่านนะครับผม เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆนะครับที่แน่ๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ